88FISHINGCAMP ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้จะเป็น เตาสนามของ camping gas นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานถ้าสีฟ้าเนี่ยจะเป็นงานของฝรั่งเศสนะครับนะกล่องจะไม่ค่อยสวยแล้วนะครับ ฝามันหายนะครับ แต่ตัวนี้สภาพดีมากๆนะครับ ดูสภาพนะครับ มีเคสมีสายรัดนะครับ นะมีเคสมีสายรัดนะครับ มีตัวสกรีนนี่สกรีนนะครับผมครบเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูด้านใน นะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะฮะเปิดมาข้างใน อึ๊บ สภาพมีคู่มือมีไดอะแกรมนะครับ นี่ นะครับ ตัวเตา นะครับ ผมบอกเลยว่ามันใหม่ นะครับ มันยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ใช้งานกับแก๊สกระป๋องไอ้ไซส์เนี่ยไซส์100ไซส์90 กรัมนะครับ ไซส์นี้เท่านั้นนะครับผมนะครับ ดูนี่ชุดหัวเห็นนะครับ กิ๊กกิ๊กเลยนะนี่นะครับ สามารถกางไอ้ตรงนี้ออกได้นะครับ แบบนี้ นี่นะครับ ใหม่ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นชุดวาล์วนะฮะห่อมา ชุดวาล์วนี่ก็จะไว้แทงนะครับนะก็ประกอบกันอย่างนี้ก่อนนะครับ เวลาใช้งานนะครับ ประกอบแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เอาแก๊สเนี่ย นะใส่เข้าไปแบบนี้ นะครับ เวลาใช้งานนะ ใส่ล็อกนะครับ จากนั้น ขันในตัวนี้เนี่ยตัวนี้มันจะเป็นเดือยเจาะนะครับ ตรงนี้เห็นนะครับ มันจะมีเดือยเจาะแหลมๆอยู่นะฮะ ขันลงไปเนี่ย บิดลงไปให้แก๊สมันฟู่แล้วก็บิดให้มันหายฟู่นะครับ บิดหมุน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 แบบนี้หมุนลงไปอย่างเงี้ยนะครับ ให้มันสุดเลยนะครับนะให้แก๊สมันไม่ฟู่ออกมานั่นแหละครับ คือเป็นอันใช้ได้แล้วก็เปิดวาล์วใช้ได้เลยนะครับ ถ้ากระป๋องแก๊สที่มันมีวาล์วนะครับ ที่มันมีวาล์วก็จะสามารถถอดเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะครับ ถอดเก็บได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าแก๊สมันจะไหลออกหมดนะครับ ก็คือมันมีวาล์วในตัวนะฮะไม่ต้องกังวลเลยนะครับ มาดูเจ้าตัวหม้อนะครับหม้อ นี่นะเดี๋ยวประกอบไว้ก่อน นะครับ นี่นะครับเห็นไหมเล็กๆน่ารักสวย นะครับ มาดูเจ้าตัวหม้อนะครับ นี่คือหม้อนะครับ ด้านในก็จะมีฟองน้ำแล้วก็จะมีหู หูนี้คือหูอะไรหูยกนะครับ เอาไว้ยกหม้อนะครับ แบบนี้ นะนี่นะครับผมก็เอาหม้อวางบนนี้นะครับ ต้มน้ำต้มมาม่าชงกาแฟนะครับ ก็ยกเทได้นะครับ กันร้อนนะครับนะ มือเราจะได้ไม่ต้องร้อนนะครับ มันสามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ใบนี้ก็มีหูให้นี่ตรงนี้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ หม้อพวกนี้นะครับ ต้มน้ำต้มมาม่าชงกาแฟได้หมดเลยนะครับ สะดวกมากเป็นหม้อในตัวนี่สวยด้วยนะครับ แล้วก็ยังใหม่อยู่ นะ สภาพกิ๊บกิ๊บเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ ใช้งานได้ปกติแน่นอนครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องการใช้งานนะฮะแล้วเวลาเก็บ นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากถอดแก๊สออกใช่ไหมมันก็สามารถเก็บเข้าไปทั้งอย่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าสายมันยาวนะครับ สายมันยาวอยู่มันรัดได้สบายมากนะครับ นี่เห็นไหม นี่นะครับ มันรัดได้สบายมากนะครับ เก็บทั้งอันได้เลยนะ ฮะแล้วถ้า อยากจะถอดแยกก็ถอดได้อีกเช่นกันนะครับ ไม่ต้องถอดชุดวาล์วล่างนี่ถอดชุดบนก็ได้นะครับ เก็บแยกก็ได้นะครับผม สวยนะครับ หายาก สวยหายากนะครับ อุปกรณ์ครบๆแบบนี้หายากนะครับ ถ้าสนใจก็จัดไปนะครับ ราคาอยู่ที่ 2,050 บาทครับผม